หลังจากที่เราได้มีพระราชินีเคียงคู่รัชกาลที่สิบอย่างสมพระเกียรติ ก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลคำทำนายปริศนา
ช่องวังหลวง
ที่ไม่บอกชื่อของผู้ทำนาย เป็นเรื่องราวของคำทำนายเกี่ยวกับพระชายาห้าพระองค์ของรัชกาลที่สิบ ใกล้วันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี
ช่องวังหลวง
ช่องวังหลวงจึงจะขอนำเสนอประวัติการสถาปนาพระบรมราชินีกันสักนิดนึงค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีความแตกต่างกันอย่างไร ขออธิบายให้ทราบดังนี้ค่ะ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ
ช่องวังหลวง
เป็นตำแหน่งพระอัครมเหสี หรือพระราชินี และเคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน โดยได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากพระมหากษัตริย์ ให้สำเร็จราชการแทน มีสิทธิ์มีอำนาจและพระสถานะเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ในช่วงเวลาหนึ่ง
ช่องวังหลวง
โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสำเร็จราชการแทนพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ขณะทรงพระผนวช เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ช่องวังหลวง
ถึงห้าพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จากการได้รับความไว้วางพระราชหฤทัย ให้สำเร็จราชการแผ่นดินแทน และทรงงานเป็นที่พอพระราชหฤทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระราชอิสริยยศที่ดำรงขณะนั้น
ช่องวังหลวง
จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนสมเด็จพระบรมราชินีเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสี ที่ยังไม่เคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระมหากษัตริย์ จึงไม่มีคำว่านาถลงท้ายค่ะ ซึ่งคำว่านาถนั้นหมายถึง ผู้เป็นที่พึ่ง
ช่องวังหลวง
ฉะนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินียังไม่เคยเป็นผู้สำเร็จราชการแทน จึงทรงมีตำแหน่งพระบรมราชินีค่ะ โดยหากที่เราย้อนกลับไปในช่วงต้นรัชกาลที่เจ็ด ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการสถาปนาสมเด็จพระราชินี ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นั้น พบว่า
ช่องวังหลวง
นับตั้งแต่เสด็จขึ้นเสวยราชย์มีการออกพระนาม หม่อมเจ้ารำไพพรรณี ซึ่งเป็นพระชายามาแต่เดิมว่า หม่อมเจ้ารำไพพรรณี พระวรราชชายา ดำรงพระเกียรติยศเป็นพระมเหสีก่อน
ช่องวังหลวง
แล้วจึงสถาปนาเฉลิมพระอิสริยยศขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ดังนั้นจึงอาจสรุปได้ว่า เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติแล้ว ก่อนที่จะทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามขัตติยโบราณราชประเพณี
ช่องวังหลวง
หากทรงมีพระชายามาแต่เดิมก็ดี หรือที่ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสในภายหลังก็ดี แม้จะทรงดำรงพระราชฐานะ เป็นพระมเหสีเอก หรือพระอัครมเหสี ก็จะโปรดเกล้าให้ดำรงพระเกียรติยศอยู่ในพระฐานะหนึ่งก่อน เช่นในรัชกาลที่เจ็ด หม่อมเจ้ารำไพพรรณีพระวรราชชายา ทรงดำรงพระฐานะ
ช่องวังหลวง
เป็นพระมเหสี หรือในรัชกาลที่เก้า ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ จนเมื่อทรงรับบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ก็จะเฉลิมพระเกียรติยศ พระอัครมเหสี ให้เป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้ดำรงพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีทุกประการ
ช่องวังหลวง
สำหรับในรัชกาลที่สิบ มีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และการพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้อาลักษณ์อ่านประกาศ พระบรมราชโองการสถาปนาสมเด็จพระราชินี ให้ทรงดำรงราชฐานันดรศักดิ์ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้ว การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาสมเด็จพระราชินีสุทธิดาขึ้นเป็น
ช่องวังหลวง
สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากวันมหามงคลเป็นต้นมา เราได้มีพระราชินีเคียงคู่รัชกาลที่สิบอย่างสมพระเกียรติ หลังจากนั้นก็ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลคำทำนายอันเร้นลับ ที่ไม่บอกชื่อของผู้ทำนาย เป็นเรื่องราวของคำทำนายเรื่องพระชายาห้าพระองค์ ของรัชกาลที่สิบ โดยระบุเอาไว้ว่า มีพระอาจารย์เกจิสายปฏิบัติท่านหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากในยุคนั้น
ช่องวังหลวง
ได้มีการทำนายไว้ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งในขณะนั้น เป็นช่วงเวลาที่รัชกาลที่สิบ มีพระชนมายุได้เพียงสองวันเท่านั้น พระเกจิท่านนี้ได้ทำนายไว้ว่า รัชกาลที่สิบจะมีพระชายาทั้งหมดห้าพระองค์ ได้แก่ คนที่หนึ่ง สมพระชาติที่กำเนิด คนที่สอง มีบุตรมาก แต่บุญวาสนาไม่นำส่ง คนที่สาม มาที่ไหนกลับไปที่นั่น
ช่องวังหลวง
คนที่สี่ คู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน คนที่ห้า ผู้นำศิวิไลจากมาไวและไปไวโดยไม่ทันได้ตั้งตัว ในที่นี้จะขอกล่าวรายละเอียดเฉพาะลำดับที่สี่เท่านั้น ท่านว่าไว้ว่า พระชายาองค์นี้จะเป็นคู่ครองจักรพรรดินั่งแผ่นดิน จักเป็นผู้มีบุญและบารมีมาก จักได้นั่งแผ่นดินคู่บารมี
ช่องวังหลวง
วาสนาสูงเด่น และจักเป็นทั้งผู้ปกป้องและหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม บุญวาสนาจักค่อยเป็นค่อยไป ดั่งดอกไม้ผลิบาน แต่มิอาจจะเทียบเท่าบุญญาธิการองค์กษัตริย์ พึงต้องหาหนึ่งชีวิตและหนึ่งพืช เพื่อสิริมงคล จากคำทำนายนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่า หนึ่งชีวิตและหนึ่งพืชนั้น พระเกจิอาจารย์ท่านนี้
ช่องวังหลวง
หมายถึงใครและสิ่งใด อย่างไรก็ตาม การเชื่อคำทำนายต้องอาศัยหลักเหตุผลหลายประการ แต่สิ่งที่ช่องวังหลวงมองว่า ใกล้ความเป็นจริงที่สุด ก็คือเรื่องของการทรงเป็นทั้งผู้ปกป้องและหนุนนำ สมกับวาสนาราชินีสยาม เราจะเห็นได้ว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงงานสนองพระเดชพระคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามพระราชปณิธาน เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด
ช่องวังหลวง
โครงการต่างๆ ดังที่รัชกาลที่เก้าได้ทรงก่อร่างสร้างไว้ ในวันที่ สาม มิถุนายน สมเด็จพระนางเจ้าจะมีพระชนมายุ สี่สิบสาม ชันษา ช่องวังหลวงจึงขอเชิญชวนให้ประชาชน ร่วมถวายพระพรออนไลน์กันได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง หก มิถุนายนนี้ค่ะ
ช่องวังหลวง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของคำทำนายปริศนา และประวัติศาสตร์การสถาปนาพระราชินี ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมเรื่องราวในวังหลวง